มาแล้วครับเพื่อนๆขบวนสองหกสองนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ วันนี้พ่วงตู้บชสมาด้วยนะครับ สี่ตู้นะครับสำหรับขบวน สองหกสองนะครับวันนี้ออกจาก สถานีหัวหินนะครับต้นทางนะครับ เวลา
สิบสี่นาฬิกา
สามสิบแปดนาทีนะครับล่าช้าแปดนาทีนะครับเวลาปกติของขบวนนี้นะครับที่จะต้องออกจากหัวหินนะครับ เวลา ขออภัยนะครับ ออกจากหัวหินเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับล่าช้าแปดนาทีนะครับแล้วก็ ปกติต้องออกเวลา สิบสอง สิบสี่นาฬิกานะครับสามสิบนาทีนะครับวันนี้ล่าช้าแปดนาทีนะครับต้นทางนะครับ ตอนนี้มาจอดที่สถานีนครชุมนะครับล่าช้าสามสิบสองนาทีนะครับ ตอนที่ขบวน สองหกสองนะครับถึงสถานีบ้านกล้วยนะครับ ตอนนั้นยังล่าช้าอยู่ที่ สามสิบสามนะครับตอนนี้ทำเวลาดีขึ้นมาหนึ่งนาทีนะครับ ตอนถึงสถานีราชบุรีล่าช้าเพียงสิบสองนาทีนะครับ คาดว่าน่าจะหลีกกับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่สามสิบเจ็ดนะครับก็เลย มาถึงสถานีบ้านกล้วยนะครับ ก็ล่าช้าไปสามสิบสามนาทีแต่มาถึงสถานีนครชุมก็ถือว่าทำเวลาได้ดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่นะครับ เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าสถานีนครชุมนะครับ ก็อย่างที่แอดบอกนะครับขบวนสองหกสองนะครับ ออกจากต้นทางนะครับ หัวหินนะครับไปทางกรุงเทพนะครับวันนี้ล่าช้าแปดนาทีนะครับออกในเวลา สิบสี่นาฬิกา เวลาปัจจุบันนะครับต้องออก สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีแต่เนื่องจากล่าช้า แปดนาทีนะครับวันนี้ออกจากต้นทางเวลา สิบ สี่นาฬิกา สามสิบแปดนาทีเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศท้องทุ่งนะครับบริเวณหน้าสถานีนครชุมนะครับอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ